ในช่อง Krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลุงนะ แล้วก็ New Say Hello หก ของชั้นป .หก
ไปต่อนะครับผมนะ หน้าที่ สามสิบห้า นะครับ วิชาภาษาอังกฤษนะครับ Smile หก ป หก เป็นแบบฝึกหัดนะครับ โอเคครับ Lesson หนึ่งนะครับ บทที่หนึ่ง Look at the picture ให้ดูในรูปภาพนะครับ and write the words แล้วก็ให้เขียนคำศัพท์ รูปภาพภาพแรกอาจจะดูยากนิดหนึ่งนะครับนะ นั่นก็คือรูปของพาสปอร์ตนะครับ ก็เขียนคำว่าพาสปอร์ต นะครับ รูปที่สองนะครับเป็นตั๋วนะครับ ก็คือ ticket นะครับ ไม่ต้องใส่ a นำหน้าก็ได้ไม่เป็นไรครับ ภาพที่สามนะครับผมก็คือเป็นภาพกระเป๋าเดินทางนะครับนะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า suitcase เอ่อ suitcase นะครับ ไม่มีตัว T หรือว่ากระเป๋าลากนะครับ ภาพที่สี่นะครับ kangaroo นะครับ ก็คือจิงโจ้นะครับ เป็นสัตว์ ของประเทศออสเตรเลียนะครับ ประเทศอื่นไม่ค่อยมี แล้วก็ภาพที่ห้านะครับ คือเป็นภาพเครื่องบิน plane เฉยๆ หรือว่า aeroplane ก็ได้นะครับ ไปต่อครับผม ข้อที่สอง write เขียน the past form คำว่า past form แปลว่ากริยาช่องสองนะครับ of the verb นะครับ ของคำกริยาเหล่านี้ do เป็นกริยาช่องหนึ่งนะครับ แปลว่าทำช่องสองก็ did นะครับ have นะครับ แปลว่ามีหรือแปลว่ารับประทานนะครับ ช่องสองก็คือ had take นะครับ แปลได้ร้อยแปดนะครับนะ แต่คุณครูเขียนว่าแปลว่านำอย่างเดียวก่อน ช่องสองก็คือ took eat นะครับ แปลว่ากินนะครับ ช่องหนึ่งพอเป็นช่องสองก็ ate go นะครับ ช่องหนึ่งแปลว่าไปนะครับ นะไปแปลว่าไปเดี๋ยวเขียนลงมาตรงนี้นะครับ คุณครูยังไม่ได้เขียนคำแปลให้ ช่องสองนะครับ went see นะครับ แปลว่าเห็นนะครับนะเป็นช่องหนึ่งพอช่องสองก็ saw make ก็แปลได้หลายอย่างนะครับ ในที่นี้คุณครูแปลว่าทำไปก่อนนะครับนะ make ทำช่องสองก็ made get ก็เหมือนกันนะครับนะแปลได้หลายอย่างนะครับ แปลว่าได้รับไปก่อนนะครับนะ ช่องหนึ่งอ่า get ช่องหนึ่งนะครับ got ช่องสอง travel นะครับ เดินทางนะครับ พอเป็นช่องสองนะครับ travel นะครับ เติมตัว L มาอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วเติม ed look นะครับ แปลว่าดูนะครับ ช่องสองก็เติม ed นะครับ โอเคนะ สรุปรวดเร็วไวๆอย่างนี้เลยนะครับ จบหน้า สามสิบห้า
Alright. Okay, okay, okay.
Alright, alright, alright. Okay, okay,